ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกล้องออนไลน์นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งรถฮาวานะครับผมป้ายแดงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอุปกรณ์กล้องดูนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับ ในกล้องหน้านะครับ ก็จะมีจอมอนิเตอร์ สาม นิ้วนะครับผม ความละเอียดของคุณภาพของตัวภาพนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามารถปรับเลนส์มุมกล้องได้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมี ระบบนะครับรองรับซิมได้ถึง สี่จี เลยนะครับ แล้วก็ เอส ดี card สูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ